สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครนะที่อยากเข้ามาสอบถามหรืออยากปรึกษาอะไรก็สามารถนะคะคอมเมนต์กันใต้คลิปเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ โอ้โหคูณ2เองเหรอ ตัวคูณไปไหนท่านผู้ชม โอ้ย ตัวคูณไหลลงมาเฮ้ยอะไรครับเนี่ยคูณ8โอ้โห763 บาทแหมถ้าคูณ50มานะคะ บอกเลย ไม่พูดเยอะเลยเจ็บคอ แม่คูณ2ว่ะ6 บาทมา20ไปเลยวะเอาเรื่องอะบอกเลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Supermarket นะอ่ะโอเคมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะเอาวันนี้นะคะมากับทุน50 บาทนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะโอเค วันนี้ขอมาดูตารางตาจ่ายนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ไม่รอช้านะท่านผู้ชมเสียเวลา แต่บอกก่อนเนาะว่าคลิปนี้นะคะได้เสียเราไม่ซีเรียสนะจ๊ะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ยังไงโอ้โหเงียบไปเลยนะ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไปก็ขออภัยด้วยละกันนะคะท่านผู้ชม สวยฮะองุ่น ใครมาขับรถเล่นแถวนี้มา เอ้ยเงียบว่ะท่านผู้ชมจะรอดหรือเปล่าเนี่ยฮึบ สุดจัดประหลัดบอกโอ้โหก็มาดิฮะ จัดไป ก็มาดีโอ้โหสวยฮะ มา47ท่านผู้ชมยังไงจัดไปต่อหูไหลไปดิ คูณ9โอ้โห432 บาทเกือบไม่รอดเหลือ19 บาทไอ้บ้าเอ้ยมาเพิ่มเบรกกันเลย8 บาทนะคะแม่ โอ้โหปั่นเว้าปั่นเว้าแบบนี้ <laughs> เกือบแล้วไงตู มาไปลุ้นกันนะคะ10หมุนฟรีนะท่านผู้ชม scatter เข้า3ตัวนะ จัดไปฮะ คูณ5 20 บาท ดีกว่าไม่ได้มั้ง มากุ้งมังกรยังไงสวยฮะ32คูณ50นะมึงเฮ้ย เวอร์ท่านผู้ชมคูณ50 โอ้ 2,360 อ่ะ โอ้ยโคตรเอา อย่าง work เลยนะคะ แม่ free game ของเรานะคะสุดจัดประหลัดบอกโอ้โหคูณ20มาดิ สวยฮะ มาดิท่านผู้ชม เอ้ยคูณ25เอาเรื่องโอ้โห730เฮ้ยมาไปต่อ เฮ้ยคูณ25มา คูณ5ไม่เป็นไร28 บาท เฮ้ยมา ไอ้บ้าเอ้ย120เอ้ยชึบ อันละสุดท้าย ได้อยู่ได้อยู่ คูณ7โอ้โห14 บาทท่านผู้ชมมารวมรางวัลกันนะคะ10หมุนฟรีได้มา 3,272 บาทได้อยู่นะแบบนี้ เพิ่มไป 12 บาทสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะแต่ถ้าใครนะที่อยากเข้ามาสอบถามหรืออยากปรึกษาอะไรก็สามารถนะคะคอมเมนต์กันใต้คลิปเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะโอ้โหคูณ2เองเหรอ ตัวคูณไปไหนท่านผู้ชม เฮ้ยตัวคูณไหลลงมา เฮ้ยอะไรครับเนี่ยคูณ8โอ้โห763 บาทแหมถ้าคูณ50มานะคะบอกเลย ไม่พูดเยอะเลยเจ็บคอ แม่คูณ2ว่ะ6 บาทมา20ไปเลยวะเอาเรื่องอ่ะบอกเลย เบ็ด20อ่ะ มา สูตรจัดนะคะโอ้โหจัดไปดี เฮ้ยคูณ6 546 บาท ไปลุ้นกันต่อนะคะ เฮ้ยยังไง scatter โอ้โหมาดิฮะเข้าเป็นที่เรียบร้อย10หมุนฟรีไปดูกันจ้า สวย มาดิ โอ้โห400 บาทถ้วน มาเหลืออีก5ฟรีเกม เฮ้ยคูณ50มายังไง โอ้โห คูณ50ไอ้หอก300โอ้โหคูณ50โคตรเสียดายเลยนะแม่ ดูมา60จัดไปดิฮะนอนๆโอ้โหไม่มีโอกาสที่จะไหลต่อเลย โอ้ 3,300 ค่ะ ได้อยู่ไม่เป็นไรมารอบสุดท้าย เปี้ยงเข้าไปดี เฮ้อเปี้ยงเข้าไปดี โอ้โหคูณ5 75ไปรวมรางวัลกันนะคะ10หมุนฟรีได้มา 4,105 บาท อ่ะโอเคได้อยู่นะคะ กำไรของเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุน50 บาทได้มาเกือบหมื่นนะผู้ชม ถือว่าโอเคอยู่นะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล